ติดตามภาวะตลาดทองคำช่วงนี้เนี่ยเรายังมองกันว่าเป็นขาขึ้นอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าบางครั้งก็มีจังหวะย่อหรือว่ามีแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าทิศทางจากนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าหลายๆธนาคารกลางเนี่ยเขาออกมาตรการต่างๆ
ครับ
จะมีผลอย่างไรต่อตลาดทองคำนะคะ วันนี้วิเคราะห์กันกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณตั๊ก สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ ประเมินยังไงคะคุณวรุตสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะขึ้นไม่สุดเหมือนกันมีแรงขายทำกำไรออกมาเป็นระยะเหมือนกันค่ะ
ครับ ถึงแม้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะได้รับความนิยมใน ภาวะที่เกิดวิกฤตการณ์เกี่ยวกับการระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแต่ต้องบอกว่าเวลาตลาดหุ้นมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงแรงๆ
ค่ะ
ทองคำก็ถูกเทขายทำกำไรสลับออกมาเหมือนกัน ใน
อืม
ครับ
ภาวะที่เกิดความตื่นตระหนกค่อนข้างมากนะครับ สินทรัพย์ทุกประเภทในโลกเนี่ยถูกขายออกมา แล้วก็ทุกคนก็กลับมาถือครองในส่วนของเงินสด อันนี้เป็นพฤติกรรมของนักลงทุนในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ในระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
อืม
ต้องบอกว่าหากถือทองคำหรือว่ากอดทองคำเอาไว้ ทองคำก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่าเซฟเฮเว่นครับ ที่ยังคงมีทิศทางปรับตัวขึ้นในระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
ค่ะ
แล้วก็ให้ผลตอบแทน ที่ดีกว่าการถือครองในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง หรือว่าการถือครองในส่วนของตัวตลาดหุ้นครับ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์การระบาดของตัวไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่ยังคงสร้างความวิตกกังวล แล้วก็ยังคงกดดันให้ทิศทาง ตลาดหุ้น โดยเฉพาะตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยปรับฐานแล้วก็มีการทิ้งตัวลงแรงๆนะครับ ก็ยังทำให้เวลาราคาทองคำปรับฐานหรืออ่อนตัวลง ยังคงมีแรงเข้าซื้อประกอบกับนักลงทุนยังคงคาดการณ์ครับว่า เหล่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆ ที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง จะเป็นแรงกระตุ้นหรือว่าเป็นแรงผลักดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด
ค่ะ
จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในการประชุมในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ หรือว่าวันอังคารแล้ว
อืม
ครับ
ก็วันพุธหน้านะครับ ซึ่งหากเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำเซอร์ไพรส์ไปเมื่อช่วงต้นเดือนแล้ว
ค่ะ
เรามองว่าดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงต่อ แล้วก็
ครับ
อืม
ทองคำก็มีโอกาสขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ต่อเหมือนกันครับ
อืมครับ
อืม
ทีนี้จากปัจจัยทั้งหมดครับคุณวรุตครับ ปัจจัยมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเร็วมาก พอมีเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงิน เรื่องของมาตรการทางการเงิน ทองคำก็เปลี่ยน พอมีเรื่องของการประกาศตัวเลข ยอดผู้ติดเชื้อ แล้วก็ล่าสุดนี้ทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยประกาศเป็นเรื่องของ pandemic แล้วนะครับ การระบาดในวงกว้างก็เปลี่ยนแปลงปัจจัยอีก กรอบการลงทุน การตัดสินใจลงทุนควรจะวางแผนยังไงดีฮะ
ครับ เอ่อต้องบอกว่าทองคำมีลักษณะของการแกว่งแล้วก็
ครับ
สวิงค่อนข้างมากนะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแกว่งหนึ่งแกว่งจากระดับต่ำสุดไปที่ระดับสูงสุดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทีเดียวนะครับ
ครับ
อืม
กว้างมาก
เอ่อดังนั้นเนี่ย เอ่อถือว่ากว้างมากครับโดยปกติเนี่ยสัปดาห์นึงจะแกว่งแค่ห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อดังนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำว่าเอ่อนักลงทุนควรจะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงแล้วก็เงินในพอร์ตของลงทุนเอ่อที่มีอยู่รับความเสี่ยงหรือการสวิงตัวของราคาได้มากน้อยแค่ไหน
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าเงินเย็นจริงๆเนี่ยเรายังแนะนำว่าหากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเยอะๆก็ยังสามารถซื้อเก็บได้นะครับเป็นลักษณะของการทยอยเก็บสะสมแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นเงินไม่ได้มากนักแล้วก็เป็นเงินที่ลักษณะของลงทุนแบบการเติมมาจิ้นนะครับหรือวางแค่เงินประกันบางส่วนอาจจะต้องเก็งกำไรระยะสั้นจากการแกว่งหรือการสวิงตัวไปก่อน
ครับ
ค่ะ
เอ่อทั้งนี้เนี่ยเราให้แนวรับหรือจุดเสี่ยงในการเข้าซื้อนะครับก็คือบริเวณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ครับ
หากคิดเป็นตัว Gold Spot เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับเป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อทำกำไรระยะสั้นหากราคาอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดแต่หากราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงโดยให้แนวต้านในโซนระดับ
อืม ค่ะ
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำหรือคิดเป็นแนวต้านประมาณ
ค่ะ
Gold Spot บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อา
อืมอืม
บางคนบอกว่าอาจจะงบไม่พอที่จะซื้อเป็นทองคำไปเลยเนี่ย ทยอยลงทุนในกองทุนทองคำบ้างเนี่ยเป็นอีกทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ไหมคะ
ถือว่า สามารถลงทุนได้เหมือนกันนะครับการลงทุนในลักษณะของการลงทุนผ่านกองทุน อี ที เอฟ ขนาดใหญ่ก็ถือว่าสามารถ แบ่งเงินบางส่วนไปซื้อในส่วนของกองทุนที่เป็นกองทุนทองคำก็ได้ นอกจากนี้นะครับสำหรับนักลงทุนที่มีงบประมาณหรือว่ามีเงินลงทุนที่ไม่มากแล้วไม่อยากจะแบกรับในส่วนของความผันผวนในส่วนของการลงทุนในตัว
ครับ
ตัวตลาดทองคำหรือราคาที่มีการสวิงหรือแกว่งมากนะครับ
ค่ะ
จะลงทุนในรูปแบบของการออมทองก็ได้
อืม
ตอนนี้ YLG ของเราก็มีโปรแกรมออมทองให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้นะครับก็เป็นลักษณะ
อืม
อืม
ของการทยอยเอ่อซื้อทองคำหรือว่าเป็นลักษณะของคล้ายๆกับการฝากเงินเอาไว้เพื่อเป็นการเก็บทองคำเอ่อเป็น
ค่ะ
step เป็น step เป็นรอบๆไปนะครับในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็สามารถทำให้นักลงทุนสามารถเก็บทองคำหรือว่าซื้อทองคำโดยใช้เงินในการซื้อทองในจำนวนที่ไม่มากได้เช่นกันครับ
ค่ะ
อืมครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับคุณวรุตครับ
อืมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีแปลงตลอดเวลาอย่าง
ครับ
ครับ
ที่บอกว่า โอ้โห มันขึ้นลงนะ
กรอบนี่หลักร้อยดอลลาร์เลย
ใช่ค่ะ
นะ
ติดตามตลาดกันไปแล้วนะคะสำหรับทองคำเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูตลาดหุ้นกันหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้บ้านเราลงไปอีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวพบกันค่ะ